สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผมป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟครับเป็นประจำทุกวันกับมวยเด็ดป.หนุ่ยนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดไปอย่าให้เสียครับวันนี้กับศึกมวยมันวันศุกร์มวยเริ่มแข่งขันก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.เป็นต้นไปนะครับณเวทีมวยรังสิตนะครับหลังจากถ่ายทอด สี่ คู่จบที่ ทู ฟอร์ ยู ก็จะมีการไลฟ์สดทาง Facebook Live ต่อนะครับรับรองว่าคอมวยไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักในรายการครับนั่นก็คือ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยแล้วก็เป็นเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายหลากหลายรายการนะครับ ห้า จี เบ็ท หนึ่งหนึ่ง เล่นง่ายจ่ายจริงครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับแอดไลน์เข้ามาเลยนะครับไปดูคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านพายุทธทีเด็ดโล่เงินนะครับวันนี้เจอกับเลิศสยามวอรชานะครับต่อยกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์มวยคู่นี้นะครับผมมองว่าทางด้านเจ้า พายุทธทีเด็ดโล่เงินนะครับสูงใหญ่ยาวนักชกจากเมืองดอกบัวอาวุธครบเครื่องอาวุธหลากหลายกว่าได้เปรียบรูปร่างวันนี้ยืนระยะมั่นคงกว่าครับน่าจะเอาตัวรอดไปได้ครับคู่ที่หนึ่งในรายการนะครับผมออกไปที่ทางด้านพาหุยุทธทีเด็ดโล่เงินนะครับส่วนคู่ที่สองในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านบัลลังเงินอยุทธชัยหรือเจ้ามณชัยนะครับจากจังหวัดเลยนะครับวันนี้เจอกับทางด้านมวย อาวุธหนักอาวุธแรงแล้วก็ทรหดครับถั่วเขียวเกียรติกำพลนะครับ จากปากช่องนะครับพระพุทธบาทนี่เองครับแต่ถ้าว่าวันนี้ถั่วเขียวได้สองปอนด์หนึ่งร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดผมมองว่าวันนี้บัลลังก์เงินอยุทธชัยต่อสองปอนด์ผมว่าไม่ใช่ปัญหานะครับก็ ต้นๆนี้สามยกนี้อาจจะอันตรายแต่ถ้าผ่านสามยกไปแล้วก็น่าจะตีหัวเข้าป้ายได้สบายครับคู่ที่สองในรายการผมออกไปที่ทางด้านบัลลังก์เงินอยุทธชัยนะครับแล้วก็ไปต่อกันคู่ที่สามในรายการนะครับ ถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ถูกเวลาครับชนะเลิศมีณโยธินนะครับหรือเกียรติบดินทร์เก่านะครับแชมป์หนึ่งร้อยแปดปอนด์ของเวทีมวยราชดำเนินวันนี้เจอกับยอดพจน์ ครับถือว่าเป็นมวยที่ เก๋าเกมครับยอดพจน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับมวยของเสียยะการฟิตซ้อมอยู่ที่ชลบุรีนะครับแต่ว่าวันนี้ก็มาพร้อมกับดีกรีแชมป์ ม้าบินน็อกเอาท์ครั้งที่หก จากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับมวยคู่นี้ผมมองว่ายอดพจน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับเก่าเก๋าเกมนักชกจากบุรีรัมย์รายนี้ มีดีมาอวดครับและก็ฝีมือดีรู้จักวิธีเอาชนะครับคู่ที่สามในวันนี้ผมออกไปที่ทางด้านยอดพจน์นอนุวัฒน์ยิมนะครับส่วนคู่ที่สี่ครับเป็นคู่เอกนำรายการครับวันนี้โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปหรือเจ้าเพชรบุญค้ำเก่าหรือเจ้าลูกเท่หรือสุรพลครับเปลี่ยนมาหลายชื่อแต่มาจบที่โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับเก่าเก๋าเกมวันนี้ต่อสองปอนด์ไม่ใช่ปัญหานะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดต่อให้กับธงน้อยลูกบ้านใหญ่นะครับสูงใหญ่ยาวแต่ถ้าว่าเข่าในนี่โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปนี่ตีอยู่ครับเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพเก๋าเกมทุกลูกทุกดอกนะครับถือว่าวันนี้ผมบอกไปที่โยธิน เอฟ เอ กรุ๊ปนะครับแล้วก็หลังคู่โยธินองซาน สอจิตพัฒนานะครับวันนี้เจอกับทางด้านใกล้ลุ่งสสิประภายิมนะครับมวยคู่นี้เก่าเก๋าเกมอยู่ที่ใกล้ลุ่งความสดความห้าวอยู่ที่ทางด้านองซานนะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ใกล้ลุ่งสสิประภายิมนะครับคู่ที่ห้าในรายการแล้วก็คู่ที่หกครับนิคมช่างนุ่นศรีสะเกษนะครับวันนี้เจอทางด้านเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้าผมมองว่ากระดูกมวยความเป็นมวยเป็นรองเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้านะครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านเด่นภูไทยเกียรติหมู่เก้านะครับชกกันที่พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์แล้วก็ไปปิดท้ายด้วยคู่ที่เจ็ดครับ คู่ที่ เจ็ดในรายการก็เป็นคู่เอกครับรอบที่สองนะครับคิมรวย เพชรพัชระอาคาเดมี่นะครับหรือสันติอุบลวันนี้เจอทางด้านพยักน้อย มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าหรือเกียรติฟ้าลิขิตนะครับถือว่าเป็นมวยที่ถูกคู่ครับมวยคู่นี้ผมออกไปที่ทางด้านคิมรวย ห้าดาวครับจัดไปให้เสียครับ